วันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่เจ็ดมิถุนายนนะครับเวลา
ค่ะ ค่ะเวลา
บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะครับนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมที่มีวาสนาจะมาเจอกันก็มาเจอกัน
อ่า ใช่
งานของเรา
ครับ
Fun Fun Festival เทศกาลแห่งความสุขของการลงทุนลงทุนต้องมีความสุขนะคะคุณผู้ฟังก็ที่ไหนนะพี่กัน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ซอยรางน้ำนะครับมีหุ้นเด็ดให้แล้วก็เราจะมีหาหุ้นไปเยอะๆเลยหุ้นอะไรที่มีประเด็นนะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นข้อมูลที่ว่าจะมาเจอกันอย่าพลาดนะคะสิ่งเหล่านี้เองเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะที่ทางด้าน Fun Fun Festival กับคุณกัณฑรา ลดาวัลย์ ณ อยุธยาแล้วก็มีอะไรเยอะมากเลยที่คุณผู้ชมสามารถแบบไม่รู้ก็ต้องรู้ไปกับเราก็มันต้องได้นะคะต้องได้
ตัง ใช่ถ้าไม่ได้อย่าไปทุกปีก็ผลงานเป็นที่
นะคะ อืม
ยืนยันนะนะครับเพราะว่าก็ตั้งใจทำให้นักลงทุนเนี่ยมีทั้งความสนุกแล้วก็ได้หุ้นเด็ดไปลงทุนด้วยลงกันทั้งปีนะครับต้องอย่าลืมว่าปีนี้ผันผวนนะครับหาหุ้นตัวไหนก็ตามที่ทำให้การลงทุนของท่านเนี่ยลดความผันผวนลงไปได้นะมีอย่างน้อยๆมีตัวเนี้ยแล้วมีความสุขนะครับ
ค่ะ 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 อืม
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาเราไม่นานนะครับบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเองนะครับที่โรงละครอัศรา
<laughs> อ่ะ ก็ติดต่อได้นะคะเดี๋ยวเราก็มีเบอร์ให้กับทางด้านนักทุนนะคะหรือว่าโทรไปก็ได้นะคะศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม call center ของรายการนะคะ
ครับครับ
ก็ขอให้นักทุนทุกท่านมีความสุขเจอกันนะคะค่ะโอ้
อาทิตย์ที่เจ็ดมิถุนายนนะครับบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะครับที่โรงละครอัศราซอยรางน้ำนั่นเองนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณรู้
ค่ะ อ่ะ เราจะทำให้คุณรู้มากกว่าที่คุณคิด
ครับสวัสดีครับม่อนครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยฟึบเลยนะคะเมื่อเช้านี้แบบฟึบเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ละ
ครับ
อ่าแล้วตอนนี้ก็ดันดันกันขึ้นมา
ฮะ ก็ก็เป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับไอในเรื่องของค่าเงินบาทด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่าเงินบาทที่อ่อนลงอันนั้นก็เป็นผลที่มาจากที่ดอลลาร์แข็งขึ้นอย่างแรงนั่นเองนะครับ
ค่ะ
การที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าเนี่ยซึ่งบางบางเจ้านี่ก็มองไปถึงว่าน่าจะอยู่ที่แถวแถวสามสิบสี่บาทต่อ ยู เอสดอลลาร์ด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพอพออ่อนเนี่ยดัชนีก็ได้รับผลกระทบออกมานะครับมีการขายออกมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ต่างประเทศด้วยเราก็ยังบางคนก็ก็เบาใจเรื่องคริสไปหน่อยไหมครับ
ค่ะ
บอกว่ามีแน่ นะครับที่จะมีตังมาจ่ายแน่นอนแต่ก็เบาแต่ก็ยังไม่ไว้วางใจนะครับการลงทุนก็เลยจะสะท้อนให้เห็นในสภาพที่ไม่ค่อยมีวอลุ่มเท่าไหร่
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็ก็ยังต้องรอรอติดตามกันไป นะครับในช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่าวอลุ่มของของของตลาดเองไม่ไม่เยอะนะครับ
ค่ะ อืมอืมอืม
แต่มันก็ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะลงแล้ววอลุ่มน้อยมันใช่ไหมม่อนตามสูตร
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมก็ถือว่าใช้ได้
แรงขายน่าจะจะหมดอะไรเงี้ยถ้าความหมายอีกความหมายหนึ่ง
ไม่รู้ ใช่แรงขายหมดหรือหมดแรงขายไม่รู้
เออค่ะ
นะครับก็แต่ก็ดีกว่าวอลุ่มแบบเยอะๆแล้วลบเยอะๆนะครับ
ค่ะค่ะ อืม
ก็ก็คืออย่างที่ม่อนบอกอ่ะมันมันแรงขายมันน้อยลงแล้วมันพร้อมเด้งได้เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
ครับ
อืม
ในช่วงนี้ก็ทางผมคิดว่านะครับถ้าใครใครติดหุ้นก็ถือต่อนะครับไม่ต้องไปคัดละตรงเนี้ย
<chuckles> เออ
<laughs> นะครับคิดคิดว่าอย่างนั้นคิดว่า up downside ไม่ไม่เยอะครับ
ค่ะ แต่ถ้าใครซื้อเมื่อวานก็ขายวันนี้ไปเหอะ หรือเปล่า
อ้าว อืมซื้อเมื่อวานก็ถือครับถือไปก่อน
ซื้อเมื่อวานน่ะ เอาซื้อเมื่อวานยังถือเหรอคะ
ครับถือครับถือ
อ๋อถือถือ
เพราะมันมันลงลงก็ได้ได้ได้ไม่เท่าไหร่ผมว่าครับ
ค่ะค่ะ อ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่อย่างว่าเช้าก็ก็ได้ทดสอบไปหน่อยแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากลัว
อืม ค่ะ กรอบรอบนี้ที่พี่การรอรับตรงไหนนะคะ
เอ่อสำหรับกรอบที่จริงถ้าถ้ามองเนี่ยแถวแถวเมื่อเช้าหรือหรือลึกกว่านั้นหน่อยก็น่าสนใจนะครับหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์อย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
คือคือผมพี่เลยบอกว่ามันไม่ได้เยอะไงเมื่อเช้ามันก็ทดลองไปหน่อยใช่ไหม
ค่ะ อ่า
อ่าแล้วไม่น่าจะขายได้ตรงเนี้ย
ค่ะค่ะ
ครับแล้วประกอบกับ
ค่ะ
quarter สองมันก็น่าจะเป็นอะไรที่รับรู้ข้อมูลแย่ๆเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเศรษฐกิจข้อมูลทางด้านดอกเบี้ยข้อมูลของโลกอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วเอาตัวไหนดีเนาะพี่กัน
เอ่อถ้าตรงนี้ก็หลบภัยกันไปก่อน
เฮ้ย หลบภัยกันไปก่อนเนาะ
ครับหลบภัยกันไปก่อนถ้าเอาก็ก็ยังชอบเหมือนเดิมอินทัชที่ยังพอหลบภัยได้อยู่
เท่าไหร่คะ ตอนนี้เจ็ดเจ็ดหรือเปล่าฮะ
ก็ ครับแถวๆนั้นนะครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสลึงครับ
ก็กรอบประมาณนี้เนาะ
ครับครับ
รอบของอินทัชนะคะ
ดีเวเดนยิวดีเจ็ดหกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เลยถ้าเข้าบริเวณนี้นะคะ
ครับใช่ครับ
อ๋อ ถ้าเข้าในราคา เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะ คุณผู้ชมก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ได้ปันผลที่อัตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
อืม อืม อินทัช อ่ะ ก็เป็นหุ้นที่คุณกันตามมาโดยตลอดเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ใช่แต่ว่าต้องต้องแต่ต้องแง้มฟังเรื่องเดียวครับเรื่อง สี่จี ต้องไม่เลื่อนนะครับข้อแม้
อ๋อ
อืม
อืม อืม เลื่อน เลื่อนไม่เลื่อนนี่ต้องขึ้นอยู่กับอะไรคะ
ก็ทางทางทางรัฐบาลนะครับแต่ตอนนี้ระบุมาแล้วครับว่า
ค่ะ
ว่าว่าประมูลวันว่าเดือนเดือนพฤศจิกาครั้งธันวาครั้งครับ
พฤศจิกา
ที่มันเลื่อนไปแล้วอ่ะไปเป็นพฤศจิกาธันวา
อ๋อ ก็ ก็ล็อตตอน quarter สี่เลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ก็จะได้ประโยชน์นะคะ แล้วเมืองไทยลิสซิ่งล่ะคะพี่กัน
อืม เอ่อเมืองไทยลิสซิ่งก็ ก็ดีต่อเนื่องครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
อ๋อ ก็ยืนบริเวณนี้นะคะ
ใช่ใช่ครับก็ยังก็ยังก็ลงมาก็มีแต่ซื้อครับ
คุณที่แน่นะ อ๋อ พี่กันบอกลงมามีแต่ซื้อนะคะ สำหรับเมืองไทยนะคะ
ใช่ ใช่
อ่า ซื้อเพื่อไปตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะคะ
ครับ
อ่า หมดแล้วละมั้งเนาะพี่กัน
ครับครับ
ก็อย่าลืมไปงานวันที่ ที่เท่าไหร่นะ ที่เจ็ดอีกแล้ว number seven นะคะ
ครับเจ็ดมิถุนาเจ็ดมิถุนาวันอาทิตย์ครับ
ค่ะใช่ใช่ใช่ ก็เป็นงานที่ เอ่อ เราจัดครั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมเป็นจัดที่แปลกใหม่ มิติใหม่มากกว่าที่เราเคยจัดนั่นเองนะคะ
ครับก็คือแสงสีเสียง
อ่า ใช่ เติมเต็มนะคะ
อ่า ขึ้นขึ้นเยอะขึ้นนะครับ
แปลกใหม่
แต่การสัมมนาการพูดการจาก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะประมาณอย่างนั้นครับ
อืม ค่ะค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ก็หลายๆท่านเตรียมมา พี่ภัครมนก็มานะ หลายๆพี่ของดิฉันนั่นแหละ นะคะ ต้องเจอกันนะคะ อ่ะ
ครับก็เดี๋ยวจะไป
ก็ ค่ะ
ก็ก็จะหาหุ้นเด็ดไปให้ด้วยสำหรับพวกเราที่ไปฟังกัน
ค่ะ ค่ะ หุ้นพี่กันนี้ก็ถือประมาณสัก สามเดือน หกเดือน คุณผู้ชมนะคะ ที่พี่กันจะเอาไปฝากในรอบนี้นะคะ
ครับ
อ่า ก็น่าจะได้เดือนพฤศจิกายนนั่นแหละ แอะ ไปดูนะฮะ
นะ ใช่
ได้ได้ได้ เพราะตอนนี้เขาลงมาให้ซื้อเยอะๆแล้ว เดี๋ยวดูก่อน <laughs> มีตุกี่ตัวเนี่ยพี่กัน
ใช่ใช่ก็ก็ถือเป็นรับรับรองครับไปฟังนี่ผมผมเน้นสาระบันเทิงนะครับ
อ๋อฮะ
มีสาระด้วยในบันเทิงด้วยสตังค์ด้วย <laughs> นะครับเพราะพวก
สารตังนะฮะ
เพราะพวกเราวนวนเวียนอยู่กับหุ้นน่ะมันก็ต้องลงกับหุ้นได้กับหุ้นนะครับ
อ๋อ เออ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 โอ้โหแกกดมาเหลือหกบาทเองนะฮะนั่นนะแต่ใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้อะต้องไปถามพี่กันอีกทีนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
อ่าก็จองจองบัตรไปได้ที่ที่เบอร์นะคะศูนย์ แปด หก สี่ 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 เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สามนะคะ อ่าได้ต้องต้องจองวันนั้นนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับไปเลยครับรับรองครับเดี๋ยวหาหุ้นเด็ดให้เหมือนทุกครั้งครับ
ค่ะค่ะ โอ้โหรับรองเลยนะพี่กัน
ครับผม
<laughs> ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ